เมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะคะที่ทางการจีนได้ประกาศผ่อนคลายมาตรการการเดินทางออกนอกประเทศค่ะทำให้วันนี้สำหรับเที่ยวบินแรกที่จะมาถึงไทยนะคะก็คือเที่ยวบินตรงจากเซียเหมินมายังสุวรรณภูมิ 287 ที่นั่งค่ะซึ่งจะมีตัวแทนจากรัฐบาลไทยให้การต้อนรับถึงสนามบินค่ะ วันนี้สายการบินเซียเหมินแอร์ไลน์เที่ยวบิน MF 833 เส้นทางเซียเหมินกรุงเทพสุวรรณภูมิจะเป็นเที่ยวบินแรกนะคะที่นักท่องเที่ยวจีนเดินทางมายังประเทศไทยในเวลา 12:50 น.ค่ะจะเป็นแบบอากาศยาน Boeing 787-9 จำนวน 287 ที่นั่งนะคะโดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมรวมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะไปรับชาวจีนที่เดินทางมากับเที่ยวบินนี้ค่ะซึ่งการเดินทางมาไทยของนักท่องเที่ยวจีนก็ไม่ได้มีมาตรการอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษแต่ต้องเป็นไปตามประกาศของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยค่ะมาถึงแล้วแสดงข้อมูลฉีดวัคซีนมาแล้วครบ2โดสหรือจดหมายรับรองว่าหายจากโควิด -19 ไม่เกิน6เดือนและต้องมีประกันสุขภาพครอบคลุมการรักษาโควิดตลอดช่วงเวลาที่อยู่ในประเทศไทยและบวกเพิ่มอีก7วันแต่ประกาศนี้ยกเว้นนะคะสำหรับผู้ที่ถือพาสปอร์ตไทยและผู้โดยสารที่เปลี่ยนเครื่องถ้าหากพบว่ามีอาการเข้าข่ายโควิดให้ตรวจหาเชื้อทันทีค่ะ ทีนี้ระหว่างอยู่บนเครื่องนะคะก็ย้ำกันอีกครั้งคือต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาค่ะข้อปฏิบัตินี้เริ่มใช้ตั้งแต่วันนี้เวลา 01:00 นที่ผ่านมาและจะบังคับใช้ต่อเนื่องถึงวันที่ 31 มกราคมสำหรับช่วง 3 เดือนแรกของปีนี้นะคะมีสายการบินของจีนขอตารางบินเข้าประเทศไทยใน 3 ท่าอากาศยานหลักมีที่สุวรรณภูมิสนามบินเชียงใหม่แล้วก็สนามบินภูเก็ตค่ะรวมจำนวน 15 สายการบินโดยยื่นเสนอขอทำการบินรวมวันละ 15 เที่ยวบินค่ะ จากข้อมูลนะคะของทางกพท.พบว่า 3 เดือนแรกจะมีเที่ยวบินจากจีนบินเข้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิประมาณ 338 เที่ยวบินแบ่งเป็นมกราคมนี้ประมาณ 98 เที่ยวบินเดือนกุมภาพันธ์นี้ 144 เที่ยวบินและเดือนมีนาคมนี้ 96 เที่ยวบินค่ะ และเมื่อจีนประกาศยกเลิกข้อบังคับที่เข้มงวดเปิดให้มีการเดินทางในวันนี้เป็นวันแรกดังนั้นนี่เป็นความหวังใหญ่ของภาคการท่องเที่ยวไทยค่ะเพราะถ้าเราย้อนไปดูก่อนสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวจีนมาไทยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อปี 62 สูงมากกว่า 11 ล้านคนสร้างรายได้ให้บ้านเรามากกว่า 530,000 ล้านบาทค่ะ ส่วนช่วงปี 2563 ช่วงต้นปีเนี่ยไทยก็ยังต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนก่อนจะเกิดการระบาดในบ้านเราและระบาดไปยังทั่วโลกนะคะ แต่ละประเทศพอปิดเมืองปิดประเทศหยุดการเดินทางสถิติการเดินทางเหล่านี้หายไปเหลือเพียงแค่1 ใน 10 นะคะ ส่วนในปีที่ผ่านมาเริ่มมีมาตรการผ่อนคลายการเดินทาง ผู้เดินทางส่วนใหญ่เป็นกลุ่มนักลงทุนนักธุรกิจค่ะ ซึ่งข้อมูลของเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วพบว่ามีผู้เดินทางจากจีน 210,000 คน และประมาณการว่าเดือนธันวาคมที่ผ่านมามีอยู่ 260,000 คนสำหรับในปีนี้พอจีนเขาผ่อนคลายแล้วเนี่ยเราจึงมีหวังค่ะ บ้านเราคาดหวังว่าจะเป็นประเทศแรกๆที่เป็นเป้าหมายของชาวจีน และคาดหวังว่าการเดินทางจากจีนเข้าไทยจะมีผู้เดินทางประมาณ 5 ล้านคน และจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นจนเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ